ทุกคนครับการที่เราจะเล่นกีต้าร์ให้เป็น เล่นได้เนี่ยเล่นเป็นเพลงได้เนี่ย คิดว่าใช้เวลานานไหมคิดว่ายากไหม ผมมักจะเจอคำถามเหล่านี้อยู่บ่อยครั้งนะครับคนที่มาถามส่วนมากก็ จะเป็นคนที่ไม่เคยเล่นกีต้าร์มาก่อนเลยอาจจะเป็นพี่ๆน้าๆลุงๆนะครับที่อาจจะเกษียณแล้วอยากจะว่างงานแล้วอยากจะลองฝึกฝน หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆน้องๆหนูๆอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะที่เห็นเพื่อนเล่นแล้วอยากจะลองฝึกเนี่ย ผมก็มักจะให้คำตอบไปในรูปแบบเดียวกันหมดนะครับก็คือผมจะถามก่อนว่า เล่นเป็นของคุณเนี่ย คุณต้องการเล่นเป็นแบบไหนยังไงบ้างเพราะว่าเล่นกีต้าร์เป็น นานไหมครับยากไหมครับมันกว้างไปฮะ แต่คำตอบที่กลับมาหาผมก็คือเอาเป็นว่าเล่นเพลงเพลงหนึ่งได้ ก็ประมาณว่าตีคอร์ดนะครับตีคอร์ดร้องเพลงได้ อะไรประมาณนั้นแหละพอแล้วนะฮะเล่นให้มันเป็นจังหวะเป็นเพลงโชว์ได้ไม่ต้องไปถึงขั้นโซโล่ไปถึงขั้น fingerstyle ถึงขั้นอะไรหรือถ้ามันจะต่อยอดไปตรงนั้นก็ว่ากันไปอีกทีนึงแต่เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนอ่ะพอคุยกันได้ครับถ้ามาแบบนี้ ผมตอบไปแบบนี้ดีกว่านะครับว่า <coughs> การที่จะเล่นเป็นเพลงได้เนี่ยคุณจะต้องมีสองสิ่งพร้อมกันอยู่แล้วก็คือ ร้องเพลงนะคุณต้องเป็นนักร้อง สองคุณก็จะต้องเป็นนักกีตาร์ซึ่งในที่นี้ก็คือแค่การเล่นคอร์ด แล้วก็เล่นให้มันเป็นจังหวะพอแล้วแค่นี้มีอยู่ประมาณ สามสี่ หัวข้อใช่ไหมครับแต่ สามสี่ หัวข้อเนี่ยอย่าเอามาปนกันฮะ ต้องทยอยฝึกอย่าไปฝึกพร้อมกัน งงไหมฮะ อย่าไปฝึกพร้อมกันเพราะว่าถ้าฝึกพร้อมกันมันจะทำให้เกิดความยากขึ้นทันที ดังนั้นข้อแรกที่ควรจะฝึกเลยก็คือหนึ่ง คุณจะต้องเป็นนักร้องโดยที่ตอนนี้ยังไม่มีกีตาร์เลยด้วยซ้ำคุณต้องเป็นนักร้องครับมีความเป็นนักร้อง โดยซีเรียสแค่สองเรื่อง คือหนึ่งร้องให้เข้าคีย์ สองร้องให้เข้าจังหวะ แต่เสียงคุณจะเพราะไหมเสียงคุณจะหยาบกระด้างเสียงคุณจะอ่อนหวานนุ่มนวลอันนั้นตัดไปไม่ต้องไปหาคำตอบไม่ต้องไปใส่ใจใส่ใจแค่สองอย่าง นะฮะ อ่าอย่างเช่น ผมอาจจะอยากจะเล่นเพลงเพลงสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรดีละเอาเป็นยกตัวอย่างเก่าๆหน่อยนะผมเชื่อว่าคลิปลักษณะนี้เนี่ย พี่ๆน้าๆลุงๆเนี่ยน่าจะน่าจะชอบกันนะฮะ เอาเป็นเพลงสาวเชียงใหม่อย่างนี้ก็ได้สมมติว่าผมผมอยากจะเล่นเพลงสาวเชียงใหม่อย่างเงี้ย ผมก็จะต้องไปไปฝึกสาวเชียงใหม่ก่อนโดยที่ยังไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องของกีตาร์โดยที่ไม่ใส่ใจเรื่องของคอร์ดว่ามันมีคอร์ดอะไร ไปดูว่ามันร้องยังไงแล้วก็ร้องมันเข้าจังหวะนะฮะ แล้วเมื่อร้องได้แล้วคุณจะต้องทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป ไม่ต้องไปเปิดซีดีเปิด YouTube เปิดอะไรแล้วก็ร้องตามไม่ต้องฮะแต่คุณต้องร้องแบบเพียวๆเข้าไปสมมุติว่านี่เป็นโต๊ะ อ่านะครับนี่เป็นโต๊ะคุณอาจจะเคาะโต๊ะก็ได้ คุณอาจจะเคาะเป็นจังหวะไหนก็ได้ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกเนี้ยแล้วก็ลองร้องไป ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แต่ step ก่อนที่จะไปเคาะเนี่ยคุณก็จะต้องร้องไปโดยที่ไม่ต้องไปเอาจังหวะเอาอะไรจากไหน ร้องไปเพียวๆเลยข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วอะไรเงี้ย จะต้องฝึกฝึกมาแบบนี้ก่อน แต่ สิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกเลยนอกจากคุณจะเคาะโต๊ะหรือคุณจะเคาะอะไรก็แล้วแต่คือคุณต้องเคาะเท้า นะครับ ไม่ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงเคาะเท้าผมไหมถ้าผมจะเคาะประมาณนี้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วแต่ความจริงไม่ต้องไปเคาะเหมือนแรงๆเหมือนผมนะเดี๋ยวเจ็บเท้าเปล่าๆเคาะแค่แบบว่าให้มันเข้าจังหวะนะเคาะเท้าเราดีที่สุดเลยนะครับเคาะเท้า ทีนี้เมื่อคุณร้องได้แล้วเนี่ย โอเคละคุณก็ต้องมาดูที่กีตาร์นะฮะ คุณต้องมาดูที่กีตาร์ เพลงที่คุณจะเล่นเนี่ย คุณจะต้องดูก่อนอันนี้ผมพูดถึงกรณีมือใหม่จริงๆนะไม่ใช่คนที่แบบว่ารู้จักคอร์ดรู้จักอะไรแล้ว คุณจะต้องเอาคอร์ดพื้นฐานเนี่ยสักประมาณสักห้าคอร์ดมานะครับห้าคอร์ด ก็เน้นเอาคอร์ดที่มันไม่ต้องทาบนิ้วทาบนิ้วคือแบบนี้ ไม่ต้องเอาเอาคอร์ดที่จับธรรมดาอย่างเงี้ย นี่นะครับ มันก็ส่วนมากเขาก็จะเริ่มต้นที่คีย์ G นั่นแหละนะครับก็จะมีคอร์ด G คอร์ด E minor A minor C D แต่ อาจจะมีอีกคอร์ดหนึ่งนะครับที่มีสายเปิดเยอะ ก็คือคอร์ดในคีย์ C ก็จะมีคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G กูเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้ อ่าในในในวันนี้เราคุยเรื่องของเพลง เพลงสาวเชียงใหม่ดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าเอาอันนี้ดีกว่านะครับเอา C A minor D minor G คุณมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคอร์ดสี่คอร์ดเนี้ย หนึ่งละ ตอนแรกนะคุณจะต้องจำให้ได้ว่า ถ้าบอกว่าคอร์ด C ปุ๊บเนี่ย นิ้วชี้อยู่ตรงไหน นิ้วกลางนิ้วนางอยู่ตรงไหนก็คือต้องบอกได้ถูกว่าสายไหนจับ fret ที่เท่าไหร่อ่า step แรกมาอย่างนี้สมมติว่าคอร์ด C อ๋อสายสอง fret ที่หนึ่ง โน้ตตัวนี้ อ่าต่อมาสายไหนสายสี่ fret ที่สองโน้ตตัวนี้ ต่อมาสายห้า fret ที่สามโน้ตตัวนี้ นี่คือคอร์ด C แล้วก็ทิ้งไปสักพักหนึ่งแล้วอยู่ๆมาถามว่าคอร์ด C ทำไงคุณก็ต้องทำได้ในโดยทันทีไม่ใช่มันนึกเออเออ R R อยู่ นะ A minor เหมือนกัน A minor อ่าสายสอง fret ที่หนึ่ง สายสามสายสี่ fret ที่สอง อ่ะ D minor ล่ะ D minor ปุ๊บ D minor สายหนึ่ง fret ที่หนึ่งตรงนี้ อ่าสายสอง fret ที่สามตรงนี้ สายสาม fret ที่สองตรงนี้ เห็นไหมคอร์ด G ปุ๊บต้องรู้เลยว่าอ๋อสายหนึ่ง fret ที่สามนะ อ่าสายหก fret ที่สามนะสายห้า fret ที่สองแบบนี้ G ต้องตอบได้ต้องบอกได้ในทันที ทำไมถึงต้อง กระกระกระชั้นชิดกระทันหันขนาดนั้นก็เพราะว่าเวลาเปลี่ยนคอร์ดให้เป็นจังหวะเนี่ยมันมีเวลาแค่เสี้ยววินาทีนะครับในการในการไล่แต่ละคอร์ดไปเนี่ยคนไม่มีเวลามันเตรียมตัวเฮ้ยนิ้วชี้ลงไหนวะนิ้วนางลงไหนวะนิ้วก้อยลงไหนวะมันไม่มีเวลาคิด ดังนั้นยิ่งคุณเปลี่ยนคอร์ดได้เร็วเนี่ย คุณก็จะเล่นเป็นเพลงได้เร็วขึ้น นะง่ายๆอย่างสมมติว่าจะเล่นสาวเชียงใหม่เงี้ยก็จะ ทางคอร์ดมันก็จะมาเงี้ย แล้วก็ไป A ไหมนะเงี้ยเห็นไหมมันจะไม่ได้หยุดเลย มันจะไปเรื่อยๆมาเงี้ยนะ C A minor D minor G นะฮะโอเคคุณรู้เรื่องของ นิ้วแล้วว่ามันควรจะไปจับสายไหนโน้ตสายไหนเฟสไหนบ้างคุณรู้แล้วในในสี่คอร์ดนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่มือขวาล่ะว่าคุณจะดีดมันยังไง ในเพลงนี้ แต่ตอนนี้ก็คือ ผ่านมา step นี้หมายถึงว่าร้องร้องได้แล้วนะหลับตาร้องไม่ต้องไปเปิดโทรศัพท์แท็บเล็ตไม่ต้องไปเปิดหนังสือเพลงนะฮะแล้วก็รู้ด้วยแล้วว่าวรรคเนี้ยเอาคอร์ดไหน อันนั้นก็คือคุณไปแยกฝึกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าเพิ่งเอามาปนกัน ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของมือขวาต่อนะฮะ มือขวาก็คือคุณจะต้องดีดให้มันเป็นจังหวะ ซึ่งมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าคุณร้องคุณไปซ้อมร้องอย่างที่ผมบอกตอนแรก ซ้อมร้องแล้วก็เคาะจังหวะตามไปด้วยเนี่ยคุณมีจังหวะในใจคุณจะง่ายแต่ถ้าคุณไม่ทำนะครับคุณร้องไปสุ่มสี่สุ่มห้าแม่งเข้าจังหวะหรือไม่เข้าเนี่ยมันจะเป็นปัญหาตรงนี้ฮะ เวลาคุณมาดีดมือขวาเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าจังหวะที่ถูกต้องมันควรจะเป็นยังไง อันนี้สำคัญนะฮะโอเคถ้าสมมติว่าคุณทำตามที่ผมแนะนำแล้วใช่ไหมฮะฝึกเรื่องของจังหวะทีนี้ก็ต้องมามามาดีดลง ดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นซึ่ง step แรกก็คือไม่ต้องไปสนใจดีดขึ้นดีดลงอย่างเดียว นะดีดลงอย่างเดียว เพลงนี้มันก็จังหวะมันไม่ได้มันไม่ใช่เพลงช้านะครับสาวเชียงใหม่มันเป็นเพลงที่จังหวะกลางๆนิดนึง ถ้าร้อง คีย์ซีข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เห็นไหมมันก็จะเร็ว ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ถ้าเกิดว่าข้อเท้าก็จะเป็นข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่อังบ่อเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วเห็นไหมจะเร็วดังนั้นการดีดกีตาร์ก็เหมือนกันนะครับก็จะต้องเร็วในตอนดีดลงข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่อ่าเห็นไหม ทีนี้เมื่อคุณได้เรื่องของการดีดลงเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องทำให้มือสองข้างเนี่ยมันไปด้วยกันได้ นั่นก็คือ สมมติว่าดีดคอร์ดละสี่สี่ครั้งข้าเจ้าเป็นคือคุณก็ต้องรู้รู้ก่อนแล้วใช่ไหมว่า คำไหนมันลงคอร์ดไหนในนี้ก็คือคำว่าเจ้าข้าเจ้าก็คือลง C ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องดีดลงครั้งแรกแล้วข้าเจ้าแล้วก็นับไปสี่ครั้ง ข้าเจ้าสองสามสี่ ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่คำว่าใหม่คือ A minor คุณก็ต้องจำให้ได้ซึ่งคุณจะต้องจำได้ก่อนหน้านี้คุณต้องจำตอนตั้งแต่คุณฝึกร้องเพลงแล้ว นะฮะ อ๋อคำว่าใหม่ A minor เหรอ อัมบอเต้าใดคำว่าใดเนี่ยก็คือเป็น D minor ก็จะเป็นสาวแล้วสาวแล้วคำว่าแล้วก็คือลง G เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ มันจะได้กะเกณฑ์มือขวามือซ้ายขออภัยมือซ้ายได้ถูกว่า จะขยับตอนไหน นะครับจะขยับตอนไหนคือถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่า คำคำไหน จะต้องเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยมันจะขยับไม่ถูก หนึ่งมันจะขยับไม่ถูก หรือต่อให้คุณดีดเป็นจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าคุณไม่รู้ว่าแต่ละคอร์ดสี่คอร์ดเนี่ยมันลงคำไหน คุณก็จะร้องไม่เข้าจังหวะ บางทีคุณอาจจะแบบว่า ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วเห็นไหมอันนี้ก็คือดีดอาจจะเข้าจังหวะอยู่แต่ร้องไม่เข้าเพราะว่า ไม่ได้ไปจำนะฮะว่าคำเนี่ยมันลงคอร์ดไหน ใช่ไหมโอเคถ้าเกิดว่า ได้ step นี้ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วถ้าได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ ก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะ มันจะดีดลงดีดขึ้นสลับกันเนี่ยยังไงให้มันได้ ใช่ไหมฮะยังไงให้มันมันมันดูดีกว่านี้หน่อยอันนี้มันอาจจะดูแข็งๆไปผมก็จะดีด ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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 ทีนี้งานยากก็จะมาแล้ว คุณก็ต้องไปไปดูว่าสูตรมันเนี่ยต้องทำทำยังไงแต่มันก็จะทำเหมือนกันทุกคอร์ดนั่นแหละ นะครับ อย่าอย่าอย่าพยายามไปคิดว่าซีเรียสในในทุกคอร์ดนะฮะ อย่าพยายามไปไปโฟกัสแค่ในส่วนของมือซ้ายก็คือ คอร์ดไหนมันก็ดีดเหมือนกันหมดให้คิดแบบนี้มันจะง่าย นะครับถ้าบอกว่าให้วรรคนั้นดีดยังไงวะให้คอร์ดนั้นดีดยังไงวะไปถึงท่อนนั้นดีดยังไงถ้าคิดแบบนี้มันมันเหมือนมันยากฮะแต่ถ้าจะบอกว่าวรรคไหนก็ดีดเหมือนกันหมดแหละคอร์ดไหนก็ดีดเหมือนกันหมดก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นอย่างเงี้ยลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ยังบ่เต้าใด ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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  มีอยู่แค่นี้ เห็นไหมครับนี่ก็จะได้เป็นเพลงแล้ว อันนี้ผมสาธิตไปอาจจะเป็นเพลงยากอยู่หรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นเพลงจังหวะเร็วขึ้นมานิดนึงมันมันไม่ใช่เพลงช้าๆ slow slow นะฮะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆจริงๆยังมีเพลงอีกร้อยแปดพันเก้าเพลงนะฮะเป็นพันๆหมื่นๆเพลงให้คุณได้หัดได้ฝึกแต่ก็จะแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าเพลงแรกที่เอามาหัดมาฝึก มันจะต้องเป็นเพลงที่คุณร้องได้แบบชัดเจนขึ้นใจ สองจะต้องเป็นเพลงที่ร้องง่ายนะครับกล่าวง่ายคือคีย์ต่ำนั่นแหละนะ คีย์ต่ำนะครับส่วนเอื้อนไม่เอื้อนยังไงไม่ใช่ประเด็นนะครับเอาเอาร้องเสียงต่ำๆไว้ก่อน ต่อมาจะเป็นเพลงที่คอร์ดง่ายๆซึ่งผมก็มองไว้ว่ามีแค่คีย์ C กับคีย์ G นี่แหละนะ คีย์ G ก็อาจจะเป็นฝึกคีย์ G ก็ไปฝึกมา G E minor A minor C D นะฮะแต่ถ้าจะเล่นคีย์ C ก็ไปฝึกมาสี่คอร์ดก็ได้ C A minor D G อ่ะฝึกมาประมาณนี้ก็จะได้นะครับทีนี้ท้ายคลิปนะครับถ้าถามว่าแล้วแบบนี้เหมือนทำไมมันเหมือนยากจังอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะเพลงเพลงหนึ่งใช่ครับการเล่นกีตาร์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ที่ง่ายนะฮะ ผมว่า มองดูเหมือนง่ายแต่มันมีหลายองค์ประกอบเข้ามานะครับถ้าคำว่าเล่นกีตาร์ในคลิปนี้หมายความว่าเล่นกีตาร์ตีคอร์ดแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย แต่ถ้าลำพังมาเล่นแล้วจะมา ร้องในคอฟังให้คนเดียวหรือว่าเล่นยิ้มอมยิ้มไปแล้วก็เอ้ยมาร้องให้ฉันหน่อยเว้ยมาร้องให้ฉันหน่อยแบบนั้นอันนั้นมันก็จะง่ายขึ้น หลายเท่าอ่ะแต่ถ้าคุณจะจัดการทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้ยากอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ว่าพูดให้ทุกคนถอดใจนะ ทุกอย่างมันก็มาจากความชอบแล้วมันก็มาจาก step ตามขั้นตอนนะฮะ ซึ่ง บางคนไม่เคยจับกีตาร์เลยแต่แต่ดูผมอย่างนี้อย่างดูดู ดูผมสอนบางคลิปที่ไม่ใช่คลิปนี้นะหรือว่าอาจจะดูคลิปไหนก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะประมาณว่าให้แบบวันนี้ผมอยากจะมาสอนเล่นเพลงสาวเชียงใหม่ครับอย่างเงี้ยแพลตฟอร์มมันจะมาคล้ายๆกันนะครับการสอนก็คือเพลงนี้ประกอบด้วยสี่คอร์ดนะครับคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G บางคนอาจจะบอกว่าอ๋อคอร์ด C จับแบบนี้นะครับนิ้วนี้ตรงนี้นิ้วนี้ตรงนี้อะไรอย่างงี้ปุ๊บอ่ะแล้วต่อมาเขาก็จะมาสอนต่อไปมือขวานะครับมือขวาดีดแบบไหนมือขวาดีดลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นเอาประมาณเนี้ย แล้วทีนี้คนที่ไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการจับกีตาร์มาก่อนเพิ่งซื้อมาเลยนะครับพอมาปุ๊บเนี่ยมันจะงงทันทีนะฮะมันจะงงทันทีว่าเฮ้ยทำไมมันมองดูเหมือนเหมือนง่ายแต่ทำไมทำจริงยากก็เพราะว่า ไม่ได้ทำตามข้อแนะนำที่ผมกล่าวมาแบบยืดยาวตั้งแต่ช่วงต้น ไม่ได้ไปหัดในเรื่องของการร้องเพลงไม่ได้ไปหัดเรื่องของจังหวะ นะครับไม่ได้ไปดูว่าจะจะเป็นรูปแบบการฝึกมันจะเป็นแบบไหนยังไงเพราะคิดว่าอ๋อแค่รู้จักคอร์ดก็สามารถเล่นเพลงได้มันทำไม่ได้ทุกคนฮะ ไอการที่จะมาเปิดคลิปแล้วก็เล่นตามที่เขาสอนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเหมาะกับทุกคนครับบางคนหัวช้าหัวเร็วต่างกันแล้วบางคนก็คือเขาอาจจะมีพื้นฐานมีอะไรมาก่อนแล้ว นะฮะแต่บางคนไม่มีพื้นฐานเลยร้องเพลงก็ไม่เป็นร้องก็ไม่เข้าจังหวะร้องก็ไม่เข้าคีย์เนี่ยถ้าคุณไม่ไม่ไม่เดินตาม ระบบตามแบบแผนที่มันควรจะเป็น step step เป็นขั้นเป็นขั้นไปเนี่ยคุณก็ไปยาก นะครับนี่ก็คือเป็นก้าวแรกของการ เล่นกีต้าร์เป็นซึ่ง ฟังแล้วยากไหม อย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะถ้ายังไม่ได้ลองแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ได้อย่าเพิ่งดูถูกตัวเองนะครับให้โอกาสตัวเองให้เวลาตัวเองเยอะๆวันนี้ลาไปก่อนครับ